โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับกบยางมีขา ครับ หมายเดียวเลยครับผม หมายเดียวจริงๆ นี่ครับ ลงคอไปเลยครับผม มีตัวรับรองเป็นโดนครับโดนแน่ๆ แต่ถ้าไม่โดนก็แสดงว่าไม่มีตัวนะครับ ผม นี่ครับกบยางซุปตารุ่นกบยางมีขาครับผม ไปสวยเลยครับขอถ่ายรูปก่อนนะครับ โดนแล้วครับกบยางมีขา หมายเดียวอีกแล้วครับสำหรับจุดนี้ ยังมีขานะครับ ตัวนี้ตัวหมานของผมเลยครับเป็นตัวเก่งเลย แม้ขาจะหลุดนะครับ เราก็ใช้งานได้ดีเหมือนเดิม รับรองปลากัดติดแน่นอนครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะครับ